เฮ้ยพี่หมิวได้อีกแล้ว
นี่ไง โดน มาสิ ขึ้นแล้วนะนี่ตัวที่สองมาแล้ว อย่าเพิ่งหลุด โอ้ยตื้อนานมากช่องเนี้ย หญ้ามันเยอะอะ
อืมสะดุ้งไปดิสะดุ้งไปดิ ไอ้บุญสะดุ้งเลยเมื่อกี้กว่าจะได้ขึ้นมา
เอ้ย
อะไรอีกวะ ที่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เด็กตกปลา
ตอนนี้ก็ปิดเทอมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ฟซีหลายๆคนก็น่าจะปิดเทอมมาแล้วใช่ไหมเด็กๆนะปิดเทอมแบบนี้เดือนตุลาแบบนี้ต้องทำอะไรดี
ใช่ค่ะ ตกปลาค่ะ
ปลานากำลังเดือดครับตอนนี้เมื่อคืนฝนตกด้วยที่ที่เนี่ยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
วันนี้น่าจะเดือดนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเอ่อวันนี้จะเป็นยังไงหาผลงานปลานากันหน่อย
ครับ
ค่ะ
เด็กๆปิดเทอมกันแล้วต้องแบบปลุกกระแสปลานากลับมาให้ได้ วันนี้เราใช้
ยักษ์ยาง
ยักยางครับ
ยักษ์ยางอะไร
ยักษ์ยางจิ๋วค่ะ
จิ๋ว
โอเคจัดไป เฮ้ยกัดเหรอ โอ้ย
มันตึงๆวัดเลย ไม่เห็นเหยื่อ
<laughs> หมายแรกเลยครับ นี่ไง
โอ้โหดันลงกดไปเลยอะ
เออ มันเบรกหวานเหรอต้องวืดเลยเมื่อกี้
นั่นเปียะ
เหรอ ไม่ทันสงสาย
กด
ตกใจกัดกระชากเลยครับ
กดเลยอะ บางทีมันจะกัดแล้วมันจะผมจะส่งไง บอกเลย
อ่ะขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วครับ ขอให้ได้ขอให้โดน จริงๆถ้ามาเช้าวันนี้น่าจะดุอุ้ย อยู่ไหม ส่งส่งส่งออกขวาแล้วอยู่สวยงามโอ้โหรุดอีกแล้วอะไรวะ บุญ บุญถอดถอดสร้อยดิ
หนังเขาแค่เขาแค่ไงไม่รู้
ปลามันกลัว
เฮ้ยอ๋อเออเราคู่ปลาเกินไป
เออ ปลาน่าจะกลัว <laughs> อาวุธมันเยอะเกินไป
ปลายังไม่ทันได้เลยนะคะ เตรียมกระสอบมาแล้ว มันจะกี่ไหมเนี่ย ตามตาม อือหือ นี่ไงโดน อยู่ โอ้โห ไฟกัดตรงนู้นนี่นะคะยักษ์ยาง ยักษ์ยางจะสะบัดเด้อนี่ค่ะ ยักษ์ยางสี ยักษ์ยางสีทองนะคะยักษ์ยางจิ๋วโหดูปลาไซส์สวยเลย ตื้อนานมากตรงนี้เมื่อกี้มีตัวกัดนะคะเหมือนมันอยู่ในพุ่มหญ้าแห้งๆแล้วตรงที่หนูยืนอยู่เนี่ยมันเป็นคันค่ะก่อนหน้านี้มันจะเป็นคันแต่ตอนนี้มันท่วมหมดเลย เฮ้ ตัวแรกมาแล้วกลายเป็นยักษ์ยางจิ๋วสีทองนะคะ ใช้สวยเลยดูอืมพอจะกัดได้แดดออกแล้วด้วยค่ะนี่พระอาทิตย์อยู่ข้างบนนู้น นี่
ตอนนี้พี่หมิวหนึ่งแต้มนะครับ
มีแรงตามต่อหน่อยแบบนี้ ตัวเมื่อกี้ที่ได้มันคนละตัวกับที่หนูตื้อนะ หมายสวยแล้วหนูเป็นคนที่ถ้าเจอหมายสวยแบบเนี้ยหนูคิดว่ามันมีตัว และถ้ายิ่งมีตัวขยับหรือมีตัวกัดหนูนะหนูจะไม่ค่อยขยับหรอก อันนี้เรื่องจริง อุ๊ยกัดข้างหน้า เกือบกัดขา หายไปเลย อือหือตามมากัดตรงข้างหน้า หญ้ามันเยอะอะ นี่ไง โดน มาสิ ขึ้นแล้วนะนี่ตัวที่สองมาแล้ว อย่าเพิ่งหลุด โอ้ยตื้อนานมากช่องเนี้ยอืมแต่ไซส์คือไซส์ปลานาเลยค่ะ แจ๋วค่ะแต้มที่สองมาแล้วไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ฝั่งหนูคือแบบพยายามหาให้ได้เยอะที่สุดเพราะตอนนี้แดดออกแล้วต้องช่วยกันหานะคะ หมายสวยๆแบบนี้ตามต่อค่ะ
อารมณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ท้อ
ท้อ <laughs> คำเดียวเลยท้อ พี่หมิวไปสองแต้มแล้วนะครับ
ปลากัดผมเยอะมากเลยนะ
ใช่กัดเยอะมาก แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะไม่รู้วัดแรงไปแล้วปากฉีกหรือยังไงอันนี้เปลี่ยนเหยื่อกันแล้วนะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนะครับ
ใช่
ของแบบนี้มันอาจจะต้องแบบใช้เวลา ไม่ได้ตกปลาช่อนนานหรือเปล่า เห็นใน ติ๊กต็อก ก็ตกอยู่นะ
ใช่ครับ
เห็นว่าได้สองเหรียญแล้วดิ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลืออะไร
เหลือหยดยางเหลือสายสีน้ำเงิน
อืม แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่ใช้หยดยาง
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ก็เหลี่ยมสุดท้ายแล้วนะบุญเลย นะบุญอุ้ยกัดเฉยเลยโอ้รู้แล้วบุญ วัดสายหย่อน เมื่อกี้ไม่ได้เก็บสาย <laughs> แล้ววัดสายหย่อนน่ะคือ เหยื่ออยู่ในปากปลาด้วย
เข้าเลย
สะดุ้งไปดิสะดุ้งไปดิ ไอ้บุญสะดุ้งเลยเมื่อกี้พอจะได้ขึ้นมา
เอ้ย
อะไรอีกวะ ที่ไหน เจอปะ
เจอพี่
กำไว้ จับให้ถูกตัวนะอย่าไปจับอีกตัวนะ
ก็จะได้ บอกเลยตัวนี้นะ
บีบแน่นเลย
กินยันกล้อง สงสัยวันนี้ดวงไม่น่าใช่ของผมอะ อันนี้คือเต็มที่ที่สุดแล้ว
เออยังดีเลยที่ปลดล็อกได้
เพลงต้องเข้าแล้ว
จริงไร
ทำดีที่สุดแล้วเนี่ย
โอเคอันนี้ก็เป็นยักษ์ยางแก้คันจิ๋ว
ใช่ครับ สีส้ม
เอาจริงๆทางของเขาเลยนะปลาไซส์อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราอาจจะตีแบบทางกลับหรืออะไร
ทางกลับก็ตีย้ำย้ำย้ำที่เดิม
อืม อื้อหือเอาอยู่ดิอยู่ดิ นึกว่ามันกระโดด
อุ้ย
แล้วอีกแล้ว
จังหวะยกอะพี่ พันไปไกลตลอดเลยอะมันเก็บสายไม่ได้อะ แล้ววัดทำไมมันต้องลอยหาตัวตลอดเลย
เมื่อกี้มันกัดเหยื่อเสร็จใช่ไหมแล้วมันกระโดดทั้งทั้งที่เหยื่ออยู่ข้างในปากเลยนะ
มันกระโดดคาบเบี้ยไปเลย ใช่
อืมมันอร่อยอะแต่ว่า ด้วยความพลาดของเราเองเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ต้องโทษเลยหรอก
อืม
เฮ้ยพี่หมิวได้อีกแล้ว
มาแล้ว เอ้ย นี่ ตัวที่สามของหนู นี่ค่ะแต้มที่สามของหนูมาแล้ว ฟังบุญหนูเห็นแบบว่า วัดหลุดวัดหลุดแบบบุญแล้วหัวเสียแล้วแบบโอ๊ยอะไรมาพันไปไกลอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่หนูเอาตัวรอดได้แล้วจังหวะนี้ ฝากไว้ด้วยค่ะช่อนหินสวยๆ
แต่ละมือแต่ละเด้
ผมก็ไม่ได้ให้มันเป็นอย่างนี้หรอกพี่
กัดใต้น้ำกัดใต้น้ำนี่
กัดใต้น้ำเหยื่อลงแล้วกัด
หลังจากที่หลุดติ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 ดไปนะครับแล้วก็จั่วแต้มแรกขึ้นมาแต้มสองก็มาติดติดเลยครับ
อยู่ในคอเลยครับสีส้ม
อันนี้จังหวะที่แบบว่าเรากกกมาแล้วพอ
เหยื่อ
กระตุกเหยื่อแล้วเหยื่อมันจมน้ำไปปุ๊บอ่ะมันดูดปุ๊บเข้าปากเลยฮะแต่ด้วยบุญเป็นคนที่ไม่ส่งสายไม่เช็คไม่อะไรปลากัดปุ๊บวัดตลอด
ตก ใช่ ไม่ใช่หวานนี่
<laughs> ไม่ได้เช็คด้วยตัวเนี้ยฟุกบอกเลยวัดมั่วๆจับจุดให้ได้ครับแล้วเดี๋ยวก็จะหมานเอง อุ้ยอุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย อุ้ยอุ้ยตีเสมอแล้ว พอได้ปลาสามตัวติดนะครับก็ มีเสียงขึ้นมาเลย
นี่เขาปากล่างเลยครับ
เอ อสรุปแล้วไม่ได้เป็นที่เหยื่อนะ เป็นที่เราเนี่ยแหละเรามั่นใจแล้ว
ตัวนี้ใช้สวย
อืม สรุปแล้ววันนี้เสมอสามสาม
ครับ
หมิวมาดีมากนะ เออจั่วหนึ่งสองสามแล้วอยู่ๆก็โดนบุญแบบ สามหนึ่งสามสองสามสาม
คือเจอเท่าไหนที่มีปลาหนูก็จะตื้อเท่าไหนไม่มีก็เงียบเลย มันน้ำมัน
อ๋อ
ท้าย
น้ำมันน้อยอ่ะ
เหมือนกันไอ้บุญก็ไปได้ตรงท้ายสามตัวเลยจุดเดียว
ได้ไง
เออมันอยู่เป็นจุดๆนะก็ส่วนบุญนี่วันนี้ก็ได้ในเรื่องของการเคาะปลา
ใช่ครับ
เพราะตอนแรกเนี่ยปลากัดเนี่ยพอพอบุญกอยาวๆใช่ไหมมันกัดแล้วมันสะบัด
กัด กัดแล้วมันไม่เต็ม
อ่ากระชากคันไปเลยก็มีแล้วก็
ใช่
โดนไม่เต็มไม่ลงคอก็เลยไปเสียโอกาสตรงนั้นแต่พอมาเริ่มเคาะคันทำเหยื่อให้มันช้าลงนะครับเคาะเคาะเคาะมันกินลงคอส่วนพี่หมิวนี่ก็น่าจะเป็นสไตล์เดิมไหมก็คือแบบว่าถ้าปลากัดส่งสายนานๆนะนะ ถ้า
ส่งจนกระโดดอ่ะ
เออเอาเหรอ
ที่มันที่มันหลุดอ่ะเพราะมันกระโดดอ่ะนานเกินแล้วน้ำมันตื้น
อืม อ่ะแต่ก็ยังดีครับวันนี้ได้คนละสามนะรวมทั้งหมดหกตัวครับครับยักษ์ยางแค่คันจิ๋วไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs>